สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอล ในค่ำคืนนี้กันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ฟุตบอลน้อยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของทรรศนะ ก็ยังเก็บมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ อันดับแรกนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณ นะครับทาง เค ไนน์ Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็มีทุกอย่างที่ นักเสี่ยงทายทุกคนต้องการเลยนะครับ ทั้งกีฬาคาสิโนสล็อต และก็หวยนะครับ ถ้าสมัครตอนนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ก็ถ้าเดิมพันครั้งแรก เราจะคืนเงินให้ด้วยเลยนะครับผม ถ้าสนใจ สมัครแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่แอดไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ อ่ะ มาติดตามฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับ ผมก็ บอลน้อยอย่างที่บอกไปว่าวันนี้มัน มีแต่ลีกเล็กๆนะครับ ผมก็จะจัดมาให้ ละกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนละกันนะครับ ไปดู ฟุตบอล อี เอฟ แอล Trophy นะครับ เกมระหว่างวิมเบิลดันเจอกับชาลตันนะครับ ผมก็ สองทีมนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในลีกเดียวกันนะครับ อยู่ลีกวันเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่เปิดซีซั่นนะ ก็ ถ้าดูจากผลงานในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาต้องบอกว่าทรงของวิมเบิลดันถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลย นะครับ น่าสนใจนะครับผิดกับทางชาลตันที่ตกชั้นมาจากแชมเปี้ยนชิพนะครับ แล้วก็ผลงานเนี่ย ดิ่งยาวๆเลยนะครับ ไม่ชนะใครมาทั้งสิ้น สิบ เกมรวดแล้วนะครับ จากทุกรายการนะครับ ถือว่าทรงแย่มากๆ แล้ววันนี้เนี่ยเป็นการเตะที่ ลอนดอนเนี่ยที่วิมเบิลดันนะครับ ผมคิดว่า เรทเสมอที่เปิดมาเนี่ยผมคิดว่า ค่อนข้างจะชัดมากว่าน่าจะเชียร์ทางฝั่งวิมเบิลดันมากกว่านะครับ ดูแล้ววันนี้ทรงดีกว่าเล่นในบ้านแล้วก็ ดูแล้วเต็มที่น่าจะไม่แพ้นะครับ มีสองมุมคือชนะกับเสมอ ดังนั้นผมคิดว่าเสี่ยงเชียร์วิมเบิลดันมีลุ้นได้เฮมากกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่ จีนกันบ้างนะครับ Chinese Super League นะครับ เกมระหว่างปักกิ่งกัวอานนะครับ เจอกับชงชิงลี่ฝานนะครับ ก็ ปักกิ่งผลงานสะดุดมา สาม เกมแล้วนะ ไม่ชนะเลยนะครับ มีเสมอกับ ชิงเต่า แพ้เซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี แล้วก็เกมล่าสุดนี่ เสมอกับ ชีสวงอาชีจีสวงเอเวอร์ไบรท์นะครับไป สองสอง นะครับ ก็ พลาดมา สาม เกมแล้ว แต่ในภาพรวมยังถือว่าดูดีกว่าชงชิงอยู่เยอะเลยเหมือนกันนะครับ ยิ่ง head to head การเจอกันที่ผ่านมาส่วนใหญ่ ก็เป็นปักกิ่งที่ทำได้ดีกว่านะครับ ชนะได้ทุกเกมเลยที่ผ่านมาเจอกันนะครับ ก็ดูแล้ววันนี้ ทรงเจ้าถิ่นดีกว่านะครับ ราคาเปิดมาจะแพงนะครับ ให้ปักกิ่งต่อ หนึ่งจุดสองห้า แต่ผมคิดว่า วันนี้เจอกับทีมที่ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้นะครับ เชื่อว่าปักกิ่งวันนี้ชนะได้นะครับส่วนจะยิงขาดไหมก็ต้องลุ้นกันแต่คิดว่าถ้าต้องเชียร์ก็ต้องเชียร์ไปที่ ปักกิ่งกัวอันนะครับผม สรุปแล้วนะครับสองคู่ประจำวันนี้ผมให้มองไปที่ ในส่วนของ ปักกิ่งกัวอันแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นวิมเบิลดันนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากการย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง เค ไน Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มีทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตแล้วก็หวยซึ่ง ครบเครื่องทุกวงโคจรเท่าที่นักเสี่ยงทายทุกคนต้องการนะครับผม ถ้าสมัครตอนนี้ครับเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับเดิมพันครั้งแรกยินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ สวัสดีครับ